ข้อนี้โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ตัวประกอบของ x ยกกำลังสี่ลบยี่สิบหก x ยกกำลังสองบวกยี่สิบห้า การที่จะเช็คว่าตัวใดเป็นตัวประกอบของพหุนามใดๆเนี่ยเราก็ จะนำช้อยแต่ละข้อมาแทนค่าโดยใช้ทฤษฎีเศษเหลือข้อใดแทนค่าแล้วเศษเป็นศูนย์นั้นแสดงว่าพหุนามนั้นเป็นตัวประกอบของพหุนามที่โจทย์กำหนด เรามาดูข้อแรก เรานำลบสาม แทน ลงไปในพหุนามที่โจทย์กำหนด ซึ่งเมื่อแทนค่าแล้วพบว่าเศษมันไม่เท่ากับศูนย์ ส่วนข้อขอไข่เรานำหนึ่ง แทน x ทุกตัว ซึ่งเมื่อแทนค่าแล้วเนี่ยพบว่าเศษเท่ากับศูนย์ ดังนั้น ข้อขอไข่เนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามที่โจทย์กำหนด